สวัสดีค่ะ ดาวณัฐวัฒน์สอนค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการรามา วาไรตี้ รายการที่เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริง เรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ใครที่ชอบกินชาบูน้ำดำชอบกินสุกี้นู่นนี่นั่น ฟังทางนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทานน้ำซุปกับเรื่องของโซเดียม กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริ ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะ ส่วนช่วงของน้องแอมค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเมนูอาหารที่โซเดียมสูงค่ะ ดูซิว่ามีอะไรบ้างแล้วเราทานกันอยู่ในชีวิตประจำวันมากแค่ไหน แต่ตอนนี้อาจารย์หมอรอเราอยู่แล้วไปคุยกับอาจารย์กันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริค่ะ ภาควิชาอายุรศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโซเดียมในอาหารกันนะคะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แบบเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่หลายๆคนมองข้ามมากจริงๆ โดยเฉพาะคนไทยเวลาทานอาหารเนอะพวกเราค่อนข้างที่จะมีพฤติกรรมการทานอาหารที่ คนไทยชอบทานรสจัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเวลามีน้ำซุปเราก็ซด เวลามีซอสเราก็จิ้ม <laughs> ก็คือไปกันใหญ่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่น้ำซุปกันก่อน การกินน้ำซุปจริงๆแล้วเนี่ยมันเสี่ยงต่อไตของเราแค่ไหนคะ
คือน้ำซุปถ้าเราทานพอเหมาะนะฮะปริมาณไม่มากเกินไปเนี่ยเราก็จะได้โซเดียมพอดี
อืม
แต่ว่าถ้าน้ำซุปที่ปรุงรสชาติมากๆเช่นพวกน้ำซุปที่แกงน้ำส้มสีดำหรือว่าใส่เครื่องปรุงเยอะ
อืม อา
หม่าล่าอะไรเงี้ย
โอ้โหแบบที่รสจัดๆเลยที่กิน
<laughs> เล้งอย่างเงี้ย
โอ้เล้ง
อ่าใช่ก็จะมีเครื่องปรุงเยอะเครื่องปรุงเยอะจะเรียกว่ารสจัดเกินไปโซเดียมสูงเกินไปแล้วก็ถ้าทานหมดชามนี่ได้โซเดียมไปเกินความต้องการเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นพูดถึงความต้องการโซเดียมในแต่ละวันกันบ้างดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วที่ปริมาณที่แนะนำมันควรจะอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่คะ
ก็แนะนำองค์การอนามัยโลกแนะนำ1,500 ถึง 2,000 มิลลิกรัม ภาคไหนกินเค็มสุดทราบไหม
อีสาน
อ่าเกือบถูกเกือบถูก
ไหมคะ อย่าบอกนะว่าเหนือ
ภาคใต้
จริงเหรอคะอ๋อ
ภาคใต้
แต่ภาคใต้เขาจะกินรสจัดกินเผ็ด
ใช่ครับ
พวกแกงใต้ต่างๆ
ใช่กินกว่าเค็มกว่าภาคอื่นประมาณ15%
เพราะว่าเขาอาจจะมีกะปิเป็นตัวชูโรง แล้วก็มีพริกแกงแบบนู่นนี่นั่น
คือบางทีกินเผ็ดอย่างเดียวมันไม่อร่อยนะมันต้องเผ็ดกับเค็มนะ
อ้าวใช่ พอพูดแล้วก็ใช่เลยจริงๆด้วย
เพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าแกงเหลืองของแกงเหลืองกับแกงส้มเนี่ยแกงเหลืองจะโซเดียมจะสูงกว่านิดหน่อย
อืม อ่าด้วยความเข้มข้นอะไรต่างๆของพริกแกง
ครับ แกง ถ้าเป็นแกงภาคใต้ที่สูงสุดคือแกงไตปลา
โอ้ใช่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 มันเค็มมาก
ครับ
ก็คือน้ำสีดำๆคล้ำๆอันนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องกลับมาสำรวจกันแล้วแหละอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันที่อาหารที่เรียกว่าช่วงนี้เนี่ย มันฮิตเหลือเกินคือชาบูหมูกระทะอันนี้ก็เข้าข่ายเป็นอาหารที่โซเดียมสูงไหมคะอาจารย์
โอ้สูงมากครับเพราะว่าผมว่าเขาปรุงมาแล้วนะฮะแล้วก็เขาใส่โดยเฉพาะพวกซีอิ๊วเนาะซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะแล้วก็อาจจะมีผงปรุงรสซึ่งก็เป็นเกลือที่ไม่ค่อยเค็มบางทีก็ผสมกลุ่มพวกโมโนโซเดียมกลูทาเมตภาษาไทยเรียกผงชูรส
ฮะ อืม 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 อ่า
ก็อันนี้เป็นเกลือที่จะออกอูมามิ
อืม
เกลือเรียกเกลือแฝง นะ
ที่รสชาติมันจะออกแบบ หวานๆเค็มๆปะแล่มปะแล่มแต่ว่าไม่ได้ออกเค็มมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ บางทีเราไม่รู้ตัว
อา แล้วก็ไหนจะน้ำจิ้มอีก
น้ำจิ้มเป็นสองถ้วย
เออแล้วไหนครับบางทีไปกินหมูกระทะหมักหมูมาอีก
ใช่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้ว
อื
เขาเกลือเพราะว่าหมูธรรมดามันจะรสชาติมันจะกลางๆเพราะพอหมักปั๊บรสชาติมันจะโดนเรียกว่าโดนถือว่า
ม อืม อืม <laughs>
<laughs> โดนลิ้นนะฮะ ก็
เออ
รสชาติมันก็จะเขาใส่ผงปรุงรสด้วยใส่ซีอิ๊วใส่เกลือใส่เรียบร้อยน้ำตาลก็ใส่ด้วยนะใช่ไหมครับ
อืม อืม
คือปกติเรากินหมูกระทะเนี่ยรสชาติมันก็อร่อยพอสมควรแล้วแต่ยังแถมน้ำจิ้มอีกสองถ้วย
อืม <laughs> ใช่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 น้ำจิ้มอีกสองถ้วย
<laughs> น้ำจิ้มนี่แหละก็คือโซเดียมนะครับ
แล้วยิ่งเวลาแบบเอาผักไปผักก็ดูดน้ำซุปพวกนั้นเข้าไปแล้วก็กินผักอีก
เออ
เอาผักไปจิ้มน้ำจิ้มอีกรอบหนึ่ง <laughs> ถ้าอย่างนั้นพอมีอาหารแบบไหนที่จะเสี่ยงต่อไตพอจะบอกได้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกลือเรื่องของโซเดียมหรือว่าเรื่องของในแง่อื่น
ปกติเรามีหวานมันเค็ม
ๆอืมเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยว เผ็ด
อืม
อาหารที่ปัญหาคือหวานกับเค็ม
อืม
เพราะหวานทำให้น้ำตาลขึ้นเป็นเบาหวาน
อืม
เค็มทำให้ความดันขึ้นเป็นโรคไต
เป็นโรคไต อืม
เพราะฉะนั้นหวานกับเค็มไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าผมจะกินผมชอบกินรสจัดสมมติถ้าผมกินรสจัดผมจะกินเผ็ดกับกินเปรี้ยว
อืม
เพราะไม่มีปัญหากับสุขภาพ
อืมเผ็ดนี่ก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีกินพริกเนี่ยดีต่อสุขภาพป้องกันโรคหลอดเลือด
อา
ครับยกเว้นว่ามันกัดกัด
อาๆ
ลำไส้กระเพาะหน่อยถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะแสบท้องเนี่ยกินไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีโรคกระเพาะเรากิน
<laughs> อืมอืม
พร้อมอาหารแล้วก็กินน้ำตามมากๆไม่เป็นไรครับ
อืม อืม แต่ว่ากลัวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องแอมจะพาคุณผู้ชมไปดูเลยค่ะว่าอาหารอะไรบ้างที่มีโซเดียมสูงเผื่อว่ามื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นวันนี้อาจจะลดกันได้บ้างนะคะตามน้องแอมไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กันที่ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะคุณผู้ชมคนไหนที่มีความกังวลเรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะโซเดียมไม่แน่ใจว่าแต่ละวันควรได้รับเท่าไหร่และอาหารอะไรมีความเสี่ยงบ้างตามแอมมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
น้องแอมเองนะคะขออนุญาตวันนี้บุกห้องเลย
เชิญครับ
ไม่ติดเคสใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ติดครับว่างอยู่
โอเค ได้ เอาละค่ะคุณผู้ชมแน่นอนวันนี้นะคะแอมมาบุกถึงห้องเรียกว่าห้องเนี้ยห้องทำงานเลยเราจะมาพูดคุยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของโซเดียมเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยนะโดยเฉพาะถ้าสาวๆหรือว่าใครที่กำลังแบบอุ๊ยทำไมช่วงนี้ตัวบวมจังเลยนะคะหน้าแบบบวมขาบวมรวมๆแล้วดูบวมไปหมด ไม่ได้นะเรื่องใกล้ตัวจริงๆวันนี้คุณผู้ชมแอมเลยอยากจะมาถามอาจารย์เลยเพราะว่านานๆทีอาจารย์คิวจะว่างค่ะเราเลยอยากจะรู้เลยว่าวันนี้อยากจะให้อาจารย์ยกอาหารตัวอย่างดีกว่าที่หลายๆคนเนี่ยแอมเองยังเซอร์ไพรส์เลยนะเราคิดว่าแนวเนี้ย clean แนวเนี้ยเบาๆใสๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพอจะมีตัวอย่างอาหารที่มีโซเดียมสูงๆให้แอมกับคุณผู้ชมได้เห็นภาพไหมอย่างเช่นไล่มาแอมชอบทานส้มตำมาก ส้มตำนี้สูงไหมคะอาจารย์
ส้มตำนี่สูงนะครับโดยเฉพาะ
จริงเหรอ
สูตรปูปลาร้าเนี่ยครับ
อ่ะโหนั่นไง ทั้งปูทั้งปลาร้าอ๋อเริ่มก่อนเลยเครื่องปรุงรสก่อนที่เราจะต้องใส่เวลาเราตำใช่ค่ะอาจารย์
เขาใส่น้ำปลาใช่ไหมใส่ผงชูรส
อืม
แล้วก็อาจจะมีเครื่องผงปรุงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่าสูตรของใครใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วตามด้วยน้ำปลาร้า
นี่น้ำปลาร้าก็เค็ม
น้ำปลาร้าคือปลาหมักเกลือ
อือหือ
ใช่ไหมเขาต้องหมักเกลือจนได้ที่ได้กลิ่นอะไรต่างๆ9 เดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเฉพาะน้ำก็เค็มแล้วถ้าไม่ใส่เนื้อปลาเนาะ
ค่ะ
เนื้อปลาก็เค็มแล้วยัง
ปู
ปู <laughs> ปูดอง <laughs> ปูดองเกลือไงครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบหลายหลายหลายต่อแล้วกัน
มันเหมือนความเค็มผสมความเค็ม แล้วก็มาเจอกันอีก รวมๆแล้วเนี้ยเมนูนี้ค่อนข้างอันตรายโซเดียมสูงประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
2,000กว่า
โอ้มื้อนี้มื้อเดียวจานนี้จานเดียวจบเลยนะคะโควต้าเราเนี่ย
เพราะว่ามื้อหนึ่งวันหนึ่งเราบอกให้ไม่เกิน2,000
2,000 หรือว่า4ช้อนชา แค่จานนี้จานเดียวก็เกินแล้ว
เกิน2,000แล้วครับ
ถ้ายังอยากทานต่อเราควรจะสั่งยังไงดีคะส้มตำ
คือผมเวลาผมแนะนำคนไข้คือว่าต้องบอกเขาว่าเออ อาจจะไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ
เพราะว่าในครกเนี่ยครกที่แล้วน้ำผงชูรสยังติดอยู่เลย
มันมีรอยอยู่
มันมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าใส่ปลาร้าก็ใส่น้อยหน่อย
ค่ะ
ใส่ลดไปสักครึ่งหนึ่งได้แค่กลิ่นก็พอแล้ว
อืม เนาะเนาะ
ครับ แล้วก็ปูดองผมก็ไม่ทานเพราะปูดองบางทีมันมีเชื้อโรคกินแล้วท้องเสียผมก็ไม่ใส่ปูดอง
นี่ อย่างนั้นถ้าสมมติแอมมาฟังอาจารย์วันนี้แอมไปสั่งเลยแม่ค้าคะแอมขอส้มตำไม่ชูรส ไม่ปลาร้าไม่ปูดองแบบตำไทยเลย
อ๋อตำไทย
ได้ไหมได้ไหม
อ๋อได้ครับพอได้
พอได้ใช่ไหมคะ
ก็จะทำลดเค็มลงไปเยอะเลยลดโซเดียมไปเยอะ
เป็นไงล่ะเราทานได้นะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าเกลือมันละลายอยู่ในน้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นเกลือที่ใส่ไม่ว่าถ้าอะไรมันจะอยู่ในน้ำส้มตำ
ค่ะ
อยู่ที่เส้นอะไรพวกนี้มาประมาณแค่40%เพราะฉะนั้นอย่าเอาข้าวเหนียวไปจิ้มแล้วกิน
กำลังจะบอกเลยว่าเราสามารถเอาข้าวเหนียวไปจบจิ้มได้ไหมคะก็คือเน้นกินผัก
อ่านั่งกินผัก
ใช่ไหมเน้นกินเส้นมะละกอกินมะเขือเทศนี่มะเขือเทศถั่วฝักยาวหรือบางเจ้าก็มีสับแครอทลงไป
มะเขือถั่วฝักยาว อืม
ก็กินตรงนั้นแต่อย่าไปจิ้มเจิ้มน้ำเบาๆคลุกคลิกได้ถือว่าผ่าน
ครับ ครับ
นี้ส้มตำให้กับสาวๆและแอมเองนะสบายใจและได้กินต่อถัดมาค่ะเดี๋ยวขอเป็นเมนูเอายำไหมมีส้มตำแล้วต้องมียำอย่างเช่นยำรวมมิตรทะเลอะไรอย่างเงี้ยโซเดียมสูงไหมอาจารย์
โอ้สูงมากนะเกือบ1,600
โอ้เกือบ top form เกือบเกินโควต้า
ครับ
1,600บวกบวกอยู่ที่ว่าจะยำวุ้นเส้นอะไรอย่างเช่นยำวุ้นเส้นทะเลทะเลก็จะมีความเค็ม
ใช่
ของตัวเนื้อสัตว์อีก
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ถ้าปลาทะเลกับปลาน้ำจืดปลาทะเลมันต้องเค็มกว่าเนื้อปลามันอมเกลืออยู่แล้วเกลือมันในทะเลใช่ไหมครับ
ถูก มาแล้วอืม อืม
แล้วยังจะมีเครื่องปรุงนะส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
ก็ใส่หมดอะหวาน
น้ำยำต้องมาแหละ
หวานเค็มเผ็ดเปรี้ยว
อือฮึ
ใช่ไหมครับบางทีใส่อูมามิคือผงชูรสอีก
ค่ะ
ก็จะได้อูมามิผงชูรสก็เป็นโซเดียมอย่างหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
เพราะนั่นก็เป็นโซเดียมที่ไม่ค่อยเค็ม เป็นเกลือแฝงที่เราได้รับโดยไม่รู้ตัว
อืม นั่นไง
ก็ต้องระมัดระวังหน่อย
เกลือโดยตรงก็โดนแล้วนะยังมีเกลือแฝงอีกอย่างนี้เราเปลี่ยนใหม่เพื่อลดโซเดียมเราควรสั่งยังไงดีอยากกินยำจังเลยวันเนี้ย
เกลือแฝง คือผมแนะนำให้ทานรสเปรี้ยวกับเผ็ดนำ
อ่านี่เป็นไงสายแซ่บยังได้นะเผ็ดได้สายเปรี้ยวนี่มาแต่ลดเค็มแล้วก็
ครับ เค็มกับหวานให้
ลดหวานลงมา
น้อยน้อยลงทั้งคู่นะเพราะถ้ารสเค็มอย่างเดียวหวานมันจะโดดขึ้นมาแล้วบอกว่าทำไมวันนี้ยำหวาน
อืม อืม
เป็นเพราะว่ารสเค็มไปไม่ได้แปลว่าเขาเติมเพิ่มนะ
ค่ะ
ครับเราเจอบ่อย
เราควรจะปรับตัวเองยังไงบ้างคะองค์รวม
คือก็ชิมก่อนปรุงนะอ่า
ชิมก่อนปรุงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก๋วยเตี๋ยวมานี่ไม่ใช่ตักตักตัก
ปรุงก่อนชิม <laughs> อ่ะชิมก่อนปรุงนะ
ที่หนึ่งอันที่สองก็คือถ้าเป็นไปได้เราพยายามหลีกเลี่ยงพวกน้ำจิ้ม เพราะน้ำจิ้มเป็นเกลือที่เข้ามาโดยที่ส่วนเกิน
อืม ค่ะ
มันเป็นแบบรสชาติที่เพิ่มรสชาติแบบแซ่บขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนโซเดียมที่เยอะเพราะฉะนั้นก็จะทานน้ำจิ้มให้น้อยลง บางทีเรากินอาหารสุกี้เราบอกสุกี้อาหารสุขภาพนะแต่ถ้ากินน้ำจิ้มสามถ้วยอันนี้ไม่สุขภาพเพราะโซเดียมเยอะ
อืม ค่ะ คิดถึงตัวเองเมื่อก่อนเลย <laughs> ฉันกินสุกี้น้ำแล้วก็น้ำจิ้มฉันก็เยอะมากแต่ตอนนี้แทบจะไม่จิ้มเอออย่างที่อาจารย์บอกเลย
อ่า ครับ ครับ คือถ้ารสชาติอ่อนลงเนี่ยบางทีรสชาติมันเปลี่ยนแล้วความสุขในการกินมันน้อยลงบางทีเราแนะนำให้ใช้สมุนไพรเข้ามาช่วย
ค่ะ
มันจะเป็นอโรมาขิงข่าตะไคร้หัวหอมกระเทียม
อืม ไม่ต้องไปซื้อในตลาดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพลงนี้
หอมใหญ่
<laughs> นะคะโอเคขิงข่าตะไคร้นะหอมใหญ่
<laughs> กระเทียม
กระเทียมเอาสมุนไพรพวกนี้มาทดแทน
ใช่
เพื่อเพิ่มรสชาติ
ใช่ใส่กะเพรามากหน่อยใส่โหระพามากหน่อยพวกนี้มันจะเป็นอโรมาและกลิ่นทดแทนก็จะอร่อยขึ้นโดยที่ไม่ต้องใส่เค็ม
อื ม อืม ค่ะ
ครับ
นี่ก็คือวิธีการ
ครับแล้วก็น้ำซุปก็ทานน้อยลง นะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่แช่เย็นแช่แข็งกินอาหารสด
อืม ค่ะ
อาหารสดนี่จะมีโซเดียมต่ำกว่าอาหารแช่เย็นแช่แข็ง
อืม
เพราะพวกนั้นจะมีสารกันบูดมีอะไรต่างๆถูกไหมครับอาหารกระป๋องต่างๆพวกนี้โซเดียมเยอะ
ใช่ไหมคะ อืม
แล้วเราก็กินอาหารสดทำใหม่ นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป
ใช่เลยเดี๋ยวนี้มันเยอะมากจริงๆต้องพยายามเลือกทานนะเอาแหละในช่วงนี้นะคะแอมเองก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับการลดหลีกแล้วก็เกี่ยวกับโซเดียมต่างๆเนี่ยไม่ให้ส่งผลกับร่างกายของเราวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์สุรศักดิ์มากๆขอบพระคุณนะคะ
ใช่ใช่
อาจารย์ยังไม่ไปไหนนะยังอยู่กับคุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนค่ะไปพูดคุยกับพี่ดาวต่อในสตูดิโอกันค่ะ
ขอบคุณน้องแอมด้วยนะคะที่ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าอาหารอะไรที่โซเดียมสูง และเราควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือลดทอนมันลงมาหน่อยนะคะ มาคุยกับคุณหมอกันต่อดีกว่าค่ะ อาจารย์อีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นโรคไตไปซะแหละ เข้าสู่ภาวะนั้นไปแล้วอะนั่นแสดงว่าเราก็ไม่สามารถกินชาบูหมูกระทะ หรือไม่สามารถ enjoy ชีวิตได้เลยหรือเปล่าคะ
คือถ้าเป็นโรคไตแล้วก็จำกัดโซเดียมจำกัดพอสมควรนะไม่ใช่ว่าไม่กินเลย
ประมาณที่เท่าไหร่ต่อวันคะ
ประมาณก็2,000ก็ได้ครับก็คือประมาณเกลือวันละ1ช้อนชา
อ๋อก็ยังโอเคเนาะ หนึ่งช้อนอุ้ยน้อยมาก
เอออย่าจำยากเอาง่ายๆคือถ้าเป็นน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาเพราะเรากินน้ำปลาเยอะน้ำปลามื้อละช้อนนึงแล้วกันช้อนชานะครับ
อ่า มื้อละช้อนชา
แล้วก็ทานอาหารธรรมชาติธรรมชาติก็ค่อยๆลดถ้าสมมติเราแต่ก่อนเรากิน2ช้อนแล้วค่อยๆลดลงแล้วอย่างที่ผมบอก1ส่วน1 ช้อนครึ่งก่อนอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
อีกสักเดือน2เดือนพอลิ้นเราเริ่มชินแล้วก็ค่อยๆลดลงมาเหลือมื้อละช้อนหมายความว่าเขาปรุงมาจากในห้องครัวแล้ว
อืม อืม
บนโต๊ะอาหารเราไม่ต้องปรุงเพิ่มกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชิมก่อนแล้วค่อยปรุง
อืม เออชิมก่อนปรุง
ใช่
เพราะว่าฉันใส่มาให้เยอะแล้วจ้ะแม่ค้าบอก
ใช่ บอกว่าไม่ใส่ผงชูรสนะ
เออ
แม่ค้าบอกไม่ได้ใส่เลยมันอยู่ในน้ำซุปแล้ว
เออฉันไม่ได้ใส่นะในก้อนๆที่เขาให้มาเขาใส่หรือเปล่าไม่รู้แต่ฉันไม่ได้ใส่
ใช่ใช่
<laughs> มันเป็นแบบมาในรูปแบบของเกลือแฝงโซเดียมแฝงทั้งนั้นเลย
เกลือ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือเราก็พยายามแบบกินธรรมชาติคือเขาปรุงมาแล้วก็กินตามนั้นแล้วก็เรารู้ว่าเกลือละลายอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นไอ้น้ำซุปเนี่ยในก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเกลือละลายอยู่ในน้ำซุปประมาณ60%
อืม
เพราะฉะนั้นเราทานน้ำซุปน้อยๆเราก็จะมีความสุขกับการกินเหมือนเดิมรสชาติจะ
อืม อืม
ใกล้เคียงเดิมแต่เรากินน้ำซุปน้อยเรากินเส้นกินเนื้อสัตว์กินผัก
อา อะไรอย่างนั้นดีกว่าอืมแล้วจริงหรือเปล่าคะที่เขาบอกว่าการทานการดื่มน้ำเปล่าแล้วก็การออกกำลังกายจะสามารถช่วยลดโซเดียมได้ลงแบบถึงขั้น10-20%ต่อวัน
ใช่ ได้ประมาณ10-15%
อา
ก็คือเราก็พยายามออกกำลังกายเพราะว่าเวลาเหงื่อออกเนี่ยมันจะมีส่วนเกลือ
อืมขับออกไปด้วย
กับน้ำขับออกไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรากินเค็มเกลือกับน้ำออกทางเหงื่อมากขึ้นเช่นเราไปออกฟิตเนส
อืม อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เราก็สูญเสียเกลือกับน้ำพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นเกลือไม่เกินแล้วก็ความดันก็ปกติ
อืม
นะครับส่วนการดื่มน้ำก็มีความสำคัญธรรมชาตินี่เก่งมากเลยวิวัฒนาการมาเป็นล้านล้านปี
อืม
ถ้าเรากินเกลือมากเกลือต้องออกจากร่างกายให้หมดต้องออกทางไหนออกทางปัสสาวะ
อา
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีน้ำมันจะไม่ออกไม่ได้
เออๆๆๆ
มันก็อยู่ในตัวนานก็ทำให้เกิด พยาธิสภาพอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการธรรมชาติสร้างมาพอเรากินเกลือปั๊บเราจะหิวน้ำธรรมชาติสมองมันสั่งแล้วสังเกตไหม
อืม อาๆใช
ถ้าไปกินร้านอาหารในที่รสชาติจัดๆกลับมาเอาหิวน้ำมากเพราะว่า
่ๆค่ะ อืม
สมองสั่งว่าต้องกินน้ำเยอะๆนะจะขับเกลือส่วนเกลือนะจะดื่มน้ำมาก
อื
นะเพราะก็จะช่วยบ้างแต่ถ้าเราไม่กินน้ำบางทีเราแบบอุ๊ยกลัวจะไปเข้าห้องน้ำกินน้ำน้อยๆมันจะอยู่ในตัวนานเพราะฉะนั้นความดันสูงก็จะเป็นอยู่นาน
ม อืม อ๋อเพราะว่าโซเดียมนี่ก็คือเกี่ยวพันกับความดันโดยตรงเลยถูกไหมคะ
ตัวทำ ใช่ ใช่ใช่ก็เวลาร่างในหลอดเลือดเนี่ยมันมีเม็ดเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนำออกซิเจนไปมันต้องมีน้ำเกลือพาไปพาเม็ดเลือดไป
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำเกลือมากเนี่ยปริมาตรมันในหลอดเลือดสูงก็ทำให้เกิดแรงดันสูงเราเรียกว่าความดันโลหิตสูง
อ๋อ
เพราะมันสูงปั๊บมันทำลายหลอดเลือดเพราะในหลอดเลือดมันเป็นแบบเนื้อเยื่อถ้าแรงดันสูงๆเนี่ยมันก็ถูกอัดนานๆมันก็เสื่อมหรือว่ามันตีบหรือมันตันหรือว่าแตก
อืม แตกได้ก็พาไปสู่
อ่า
stroke อีก
ใช่เป็นโรคหลอดเลือดสมองอีกอัมพาตอีกหัวใจทำงานหนักอีกเป็นโรคหัวใจอีกโรคไตอีก
อื ม คือเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่แบบโลกเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราป่วยกันเยอะขึ้นก็เป็นเพราะพฤติกรรมการกินสัก50%ไหมคะ
ก็ โอ้อาจจะประมาณนะอาจจะเกินกว่านั้นนะเพราะ you are what you eat
เกินด้วยนะ <laughs> เออ
อ่า อีกอันหนึ่งก็คือว่าพฤติกรรมไม่ออกกำลังกายอีกหนึ่งอันก็เป็นสาเหตุหนึ่ง เพราะเราบางเดี๋ยวนี้เราเหนื่อยนิ่งอ่ะเหนื่อยนิ่ง
อืม
เราไม่ค่อยเดิน
เพราะว่า เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถสั่งงานได้ไงคะมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีการขยับอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ใช่ อยู่ในมือถือทุกๆสั่งทุกอย่างใช่ไหมจะขึ้นชั้นบนไม่เดินเลยใช่ไหมบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนก็ยังมีเออ
อื ม อย่างไรขึ้นลิฟต์เอา เออเลื่อนหน่อย
เออ
เฉยๆชิวๆอืม
คอนโดก็ติด รถไฟฟ้าไอ้เนี่ยฮะมันไม่มีการเดินเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ทำให้ร่างกายก็
อา อืมอืม
พฤติกรรมเนือยนิ่งไม่ออกกำลังกายกินอาหารไม่ดีก็โรคภัยไข้เจ็บก็มาบางคนก็สังสรรค์ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เอ้ายิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีก
นะ ครับครับ
ถ้าเรายังไม่ได้เป็นโรคไต มีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากห่างไกลจากโรคนี้ ควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
คือผมว่าป้องกันก่อนจะเป็นดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วมันรักษาไม่หายอ่ะคราวนี้ก็คืออาหารนี่สำคัญสุดเลยก็คืออย่ากินเค็ม
อืม อืม
อย่ากินรสจัดหวานกับเค็มเอาง่ายๆหวานกับเค็มนะเผ็ดกับเปรี้ยว
อืม โอเคอยู่
โอเค
อืม
ออกกำลังกายดื่มน้ำให้พอเหมาะถ้าดื่มน้ำน้อยไปก็ไม่ดีติดเชื้อง่ายทางเดินปัสสาวะอักเสบเป็นนิ่วได้เพราะว่าหินปูนมันตกตะกอนในไตนะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำวันหนึ่งอย่างน้อยลิตรครึ่งถึง2ลิตร
อืม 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 อา อา
แล้วก็ห่างไกลอบายมุขบุหรี่เหล้า
อืม
นะครับรวมทั้งยาที่มันมีพิษต่อไตบางทีเขาชอบซื้อยากินเองไงไปร้านขายยาบอกยาแก้ปวดแก้อักเสบคนแก่ก็กินปวดข้อซื้อยากินทุกวันทุกวันยาชุดกินทุกวันยาพวกนี้มีพิษต่อไต เพราะนั้นมันจะไม่ว่าจะเป็นยาฝรั่งยาจีนยาไทย
อา
ยาหม้อยาชุดอาหารเสริมก่อนจะกินน่าจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน
อื
ว่าถ้ากินติดต่อกันต่อเนื่องมีอันตรายไหม
มๆ
คุณมีโรคประจำตัวไหมกินได้ไหมอะไรต่างๆถ้าหมอแนะนำก็คือว่าถ้าไม่แน่ใจก็กินเฉพาะเวลาปวดเป็นครั้งเป็นคราววันหนึ่งหยุดอย่างเงี้ยโอเคไม่ใช่กินแต่เป็นเดือนเงี้ยไม่ได้
อืมๆ อืม อย่ากินต่อเนื่อง
บางคนก็ซื้ออาหารเสริมมากินปีหนึ่งเงี้ยไม่ได้ไม่แนะนำ
อืม โอ้ อืม
อาหารเสริมที่ดีที่สุดก็คือ อาหาร5หมู่ผักผลไม้ให้พออันนี้คืออาหารเสริมที่ปลอดภัยและได้ผลทางการแพทย์อย่างชัดเจน
อืม
มีข้อมูลป้องกันโรคมะเร็งโรคหัวใจหลอดเลือดต่างๆแต่อาหารเสริมที่เป็นเม็ดๆเป็นแคปซูลไม่มีข้อมูลเลยว่าดี
อืม
มีแต่เสียเงิน
อื
ไม่แนะนำแต่ว่าเป็น
ม
คนนิยมกินตอนนี้เรื่องอาหารเสริมคนกินเยอะมากแต่ผมไม่แนะนำนะ
อื มค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันข้อดีมันไม่พิสูจน์ไม่มีข้อดี
ข้อดียังไม่ประจักษ์แต่ว่าข้อเสียค่อนข้างชัด
ข้อเสียมีแล้วเพราะมีคนไข้ที่ผมมาหาผมเป็นโรคไตจากการกินยาแก้ปวดกินอาหารเสริม
อืม
มีคนไข้ที่เป็นตับอักเสบจากการกินวิตามินมากเกินไป
วิตามินอะไรคะที่
วิตามินรวมส่วนใหญ่ก็หลายๆชนิดพวกนี้ก็กินเป็นกำ
ใช่ๆๆแบบอุ้งมือหนึ่งอะ
ครับ ใช่หลายอย่างมีหลายอย่างเพราะนั้นก็เกิดตับอักเสบบ้างแล้วก็อาหารเสริมที่เรามากินมีหลายตัวที่ทำให้เกิดไตอักเสบ
อืม แต่เราไม่ทราบ
ไม่ทราบ
เพราะฉะนั้น
เพราะนั้น ไม่ควรไปทานถึงแม้จะบอกว่ามีโฆษณาว่าคนที่กินแล้วดีขึ้น คือคนที่กินเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมี100คนจะมีดีสัก1คนอีก99คนไม่ดีเขาไม่มา ใช่ไหม
อืมก็คือรู้ให้เท่าทันการตลาดด้วย
ใช่ใช่
พยายามใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติดีกว่าสิ่งที่สังเคราะห์ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเอาจริงๆสิ่งที่อาจารย์พูดอะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนทราบหมดเลยนะคะแต่ว่าทำยากเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการกินแน่นอนหวานมันเค็มก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีต่อเราอะแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆต้องออกกำลังกายใดๆคือเป็นสิ่งที่ basic มากๆแต่เป็น basic ที่ทำยากมากคุณผู้ชมเราเองก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้พอมีคุณหมอมาให้คำแนะนำวันนี้ก็เหมือนเป็นการได้เตือนสติกันอีกรอบหนึ่งก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆที่มาให้ความรู้เราแบบสุดๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ เราทราบกันแล้วนะคะว่าอะไรที่จะทำให้เกิดโรคได้บ้างนะคะแล้วอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าเราไม่ต้องรอให้เราเป็นก่อนเพราะว่าพอเป็นปุ๊บมันรักษาไม่หายแล้วการเป็นโรคไตคือสุดยอดจะทรมานมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฟังแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองดูก็แล้วกันนะคะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของรามา วาไรตี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะทางช่อง True Vision 42 แบบนี้หรือว่าจะเป็นทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะคะวันนี้ดาวกับคุณหมอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ